เปรมเปรมมีอะไรจะถาม
อืม
รถสีแดงหรือว่าชุดพี่แรงกว่ากัน
สีสีเดียวกันเลยนะ เป็นแบบ
อะ อะไรแรงกว่ากัน
แดง แดงเลือดหมูสีเดียวกันเลยสีเดียวกับตัวรถเลย
อ่า จะไม่รีวิวคันนี้ได้ไง เข้ามากี่นาที
ไม่ถึงห้านาที
<laughs> ใช่เพราะ
เครื่องยังร้อนอยู่เลย
ลูกค้าเอามา turn อะไร
อ่า ลูกค้ามา turn เป็นอ่าโตโยต้าแคมรี่ไป
อ่าต้องบอกว่าคันนี้
อ่า
Talk of the Town อีกแล้วจ้าเพราะอะไร
อ่า ที่จัดโปรในไลฟ์เมื่อวานไง
เพราะอะไร
คันไหน <laughs> คันไหน
<laughs> อันนี้เอาค่ะ
คันไหน
เอางี้ คันนี้ที่บอกว่า Talk of the Town เพราะอะไร
อ่า
ปี
เป็นปีสองพันยี่สิบสี่
แต่มีเล่มแล้วนะจ๊ะเพราะว่า
อ่า มีเล่มรถมือเดียว
อุ้ยเจ้าของเดิมซื้อสดมาเลยเหรอ
ซื้อสดมาเลย
ลำดับที่หนึ่งเลยนะ
อ่า กุญแจสำรองมีครบเลย
โอ้โห ใครซื้อไปเป็นลำดับที่สองแท้ๆเลย
อ่า ใช่
และอะไรอีกที่แบบต้องพูดถึง
คันนี้ใช่ไหม ก็เลขไมล์อ่ะเพราะว่ามันมีเยอะไง
อ่า คิดหนัก คิดหนักเลย
ออปชันคันนี้เยอะกำลังคิดอยู่ว่าจะพูดอันไหนก่อนดีเพราะออปชันมันเยอะมาก
อ่า อ่าโอเค เอาเลขไมล์เลย
เลขไมล์เพียงสองหมื่นโล อ่า
สองมือลูกค้า คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นไฮบริดนะจ๊ะ ไม่ใช่ไฟฟ้านะ
อืม
ไม่ใช่นะเนาะเดี๋ยวลูกค้าจะเข้าใจผิดบอกเฮ้ยเห็นฮาวาน
ใช่ เช็คยอดไปไฟแนนซ์ยังเข้าใจผิดเลย อ่า
อ่าเนาะว่าเฮ้ยเป็นไฟฟ้าไม่เอาหรอกรถไฟฟ้า
อ่า
วันนี้ขอบอกว่าคันนี้นะ ไอ้ที่แรงเท่ากับชุดกันเนี่ย
อ่า
รถไฮบริดนะคะไฮบริดเบนซินปะ
เบนซินไฮบริด
อ่าเบนซินไฮบริดมาดูนี่อ่า
นี่กำลังดูโครงสร้างอยู่เลย
ต้องให้เปรมดูแล้วแหละเพราะว่าเราเพิ่งจะเอาเข้ามาคันแรกเนาะคันนี้อืม
อ่า ใช่ คันแรกเลย ก
บอกเล็ย
คันนี้รถใหม่ก็ล้านสองล้านสามเลยนะ
เหรอ
อ่าแต่วันนี้บอกเลยราคาดีมาก อ่า
ที่จะให้เลยครึ่งหนึ่งเน่
โอ้คิดว่า
เฮ้ยมากกว่าครึ่งดีกว่า
น่าจะมากกว่าครึ่งนะ
เอามากกว่าครึ่งไหม
น่าจะประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เอามากกว่าครึ่งไหมลูกค้า อ่า
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันน้อยไป
อ่ารอติดตามกับไมล์สองหมื่นโล
เดี๋ยว อ่ามา
กับรถปีสองสี่
ใช่
อ่า
นี่ให้ดูรอบรถเลยมาเปรมโชว์เลย
เนี่ยกำลังดูโครงสร้างเดี๋ยวพาชมโครงสร้างเลย
เนี่ ย
ก็คือเริ่มด้วยด้านหน้าเนี่ยเนี่ยให้เห็นไหมถ้ารถเดิมอันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะ ลูกค้าเพิ่งมาจอดก็คือเนี่ยหัวน็อตเนี่ยดูได้เลยนี่เห็นไหม
ใช
อ่า เช็ด่ฝุ่นหน่อย
อ่า
<laughs> อ่า เช็ดฝุ่นเดิมๆดิบๆแบบนี้นี่ไม่มีขันไม่มีถอด
เนาะ
อ่า ซอกในนะครับ นี่
อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะต้องบอกก่อนเนาะ
เนี่ยเบาโชคนี่เรามีเครื่องมือเอาเยอะแยะเลยอ่า
ใช่ ของเล่นให้ลูกค้าดู
แล้วตัวเนี้ย warranty แบตเตอรี่รู้สึกว่าจะแปดปีไม่จำกัดระยะทางนะ
นะ เฮ้ยแปดปีเลยเหรอแบตเตอรี่ไฮบริดอะนะเฮ้ย
แปดปี ใช่
ถือเขาให้เยอะนะ แล้ว warranty นะ บอกเลยเหลืออีกนานเลย นี่ เดี๋ยวการพาวนดู
อ่าให้ดูรอบๆคันเลย
นี่ สีสวยมากแล้วก็มีกล้องรอบคันด้วยเหรออ๋อ
มีกล้องรอบคันกล้องรอบคัน
พอขับเป็นตัวท็อป blind spot ระบบเตือนจุดอับสายตาก็มี
ใช่ กล้องรอบคัน
เนาะ หุยภายใน rose gold จ้า
มีซันรูฟด้วย โหหรูหราจริง
เออเออพี่ไม่เคยเห็นจริงๆ เพราะว่า
ๆเราไม่เคยเห็นภายในกันเลยนะ
พอไม่เคยไม่เคยไปดูที่ป้ายแดงเนาะพอได้มานี่ก็งงๆเหมือนกัน
อ่ารุ่นนี้ใช่ ใช่
ว่าเราควรจะรับ turn หรือเปล่า <laughs> แต่พอลูกค้าบอกว่ารถพี่ไม่ใช่รถไฟฟ้านะ เป็นรถไฮบริดก็รับ turn ทันทีนะ เพราะว่ารุ่นนี้ไฮบริดใช้งานได้ดีมากเนาะ
โหเงียบมาก
อ๋อเงียบมาก
ตอนแรกคิดว่ารถไฟฟ้าตอนที่ทดลองขับใช่ไหม คือแบบมันเงียบกิ๊บเลยอ่ะแบบตัดเนียนมากเลยอ่ะ
เนาะ เออ คือต้องบอกลูกค้าก่อนว่าบางทีเนาะถ้าเอ่อลูกค้าขี้เกียจชาร์จเนาะเบมเนาะเป็นไฮบริดดีกว่าอืม
อืม เป็นใช่ได้ทั้งน้ำมันนะครับได้ทั้งระบบอ่าไฮบริด
จริงจริง
อ่าประหยัดสอง step เลย
และเขาเป็นไฮบริดแบบแคมรี่นั่นแหละ แต่ไม่ใช่
อ่า
plug-in นะเผื่อบางท่านเนาะบอกเบื่อแล้วไปหลบแบบ plug-in ไม่ใช่นะคะ ก็ตัดเหมือนกับพวก Toyota Camry Accord ปกตินะคะ
ครับ
แล้วอุปกรณ์เฮ้ยครบนะ
อ่าโฉมนี้จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับตัว นี้อ่ารุ่นรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะ
โอ้ไม่มีแล้วเนาะ
มีเติมเขาเรียกว่าตัวเติมลมยางเนาะ
ใช
ปะยาง่ฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงเฮ้ยแต่ใหม่จริงใหม่มาก
อ่า อันนี้น่าจะเป็นรถเขาเรียกว่า crossover เอส ยู วี ห้าที่นั่ง
อ่า
น่าจะ segment แบบ ซี เอ็กซ์ แปด ซีแอล
เนาะ
วี อะไรประมาณเนี้ย
ซี อาร์ วี
อ่า
เฮ้ยแต่บอกเลยว่าน่าใช้มาก
แต่ใหญ่นะ
เนาะน่าใหญ่
ใหญ่ ใหญ่
แล้วโอ้โหอันนี้ก็เกือบจะสีเดิมทั้งหมดเลยเนาะ
สีเดิมรอบคันเลยอ่าให้ดูสีเดิมนี่เรามี
อ๋อสีเดิมรอบคันสีเดิมทุกชิ้นเลย นี่เครื่องวัด
อ่าเครื่องมือ
นะ
อ่า เห็นไหม ด้านท้ายก็คือ เนี่ยน็อตไม่มีขันไม่มีถอด นี่
จริง สวยมาก
ตะเข็บชัดๆเนี่ยเมสปอตเนี่ย
จริง
อ่า
วันนี้คืออยากเปิดให้ลูกค้าเห็นเลย
ไม้สองหมื่นโล
เออไม่น้อยมาก
โหน้อยมาก
เมื่อกี้ได้โชว์ไมค์ไหมเออ อ๋อ kick sensor ด้วยเหรอ
ใช่ อันนี้เหมือนจะมี kick sensor
โอ้โห เอ้ยน่า ใช้น่าใช้
Great Wall Haval H หก หนึ่งจุดห้า Ultra น่
นี
ี่
บอกเลย ใครได้ไปโชคดีมาก แล้ววันนี้กับราคาเนาะ
ยังไม่ดูออปชันด้านในเลยนะ
อ้าวเหรอ
จอนี้แบบ
เลย
โหยังอะ
<laughs>
จอ ใหญ่มาก
อ่ะกลับไปอีกนิดนึง
อ่า
เดี๋ยวลูกค้าจะไม่รู้ว่า เฮ้ย มันได้อะไร อันนี้คืออยากจะ เขาไม่ได้เรียกว่ารีวิวดีกว่าเนาะเปรมเขาเรียกว่าพรีรีวิวดีกว่า
อ่า
อ่า
ให้ดูให้ดูดีกว่า
ให้ดูก่อนล้าง
อ่า
ลูกค้าเอามาจอดให้เราห้านาที
นี่รองรับ Apple CarPlay Android Auto รู้สึกว่าจะเป็นแบบไร้สายนะ
อื ม
อ่า
คุยหน้าจอใหญ่จริง
โหใหญ่
ใหญ่จริง แล้ว เออเฮ้ย มันเป็นดิจิตอลหมดเลยนี่
ใช่
เนาะค่าจอหน้าแล้วก็หน้าปัดเรือนใหม่
กดตรงไหนอะ กดตรงไหน
เอาขอไปเล่นอีกสักครึ่งชั่วโมง
แต่ตอนถอยอะมันจะมีกล้องรอบคันเลยอะ
อ่า เฮ้ยอะ
แบบกล้องแบบคมชัดมาก
อันนี้เกียร์เหรอ
ใช่ เป็นเกียร์หมุนไฟฟ้าเหมือนตัวอาเกียร์คานิวาลเลยอะ อ่า
เออ เฮ้ย แล้วเกียร์สวยมาก
ดีไซน์ได้สวย
คือ เอาจริง ผู้หญิงนี่กรี๊ดนะ เฮ้ย อันนี้พี่บอกเลย พี่ชอบอ่ะ
อ่า
แค่เห็นโลโก้ก็ชอบแล้วเปรม
มีสมุด warranty
อืม เออสมุดรับประกัน warranty ต้องดูไงอะ
ใช่ครับ นี่ H หก Ultra วันที่ส่งมอบ
เพราะว่าอันต้าคือท็อปสุดเนาะ
วันอ่าท็อปสุดเขามีแค่สองรุ่นอ่านี่ Ultra คือท็อปสุดยี่อ่าหกเจ็ด
ก็ เดือนสามปีหกเจ็ด
อ่าก็
อ่า
warranty ก็นับจากตรงนี้ไปเลย
ก็อีกแปดปี
ใช่
เนาะก็นับไปเลย โห
นี่เขา service นี่เข้าศูนย์ตลอดล่าสุดเดือนเจ็ดเดือนนี้เดือนอะไรเดือนแปดอ๋อเข้ามา
เดินไป เอาเหรอเข้าแล้ว
เข้ามาเดือนที่แล้วสองหมื่นหนึ่ง
อ่าถ้าอย่างนั้น
อ่าเช็คระยะ อ่าเช็คระยะมาให้แล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็คือรอบต่อไปเนาะรอบนี้ไม่ต้องเข้าดูแลศูนย์เลย
อ่า ใช่
อุ้ยดีอ่ะอยากใช้อ่ะ สวยเนาะ เอาจริงๆอ่ะการดีไซน์คือค่อนข้างสวยเลยเนาะถ้าถามพี่ บอกเลยว่าคันนี้นะ ต้องไวนะเพราะว่าใครๆก็หาสีแดงแล้วไม่สองหมื่น
ไม้สองหมื่น้
โอ
แล้วเป็นอ่าเครื่องยนต์อ่าไฮบริด
ไฮบริดด้วยนะคะต้องบอก
ประหยัดมาก
จริงต้องบอกลูกค้าว่าไม่ใช่ไฟฟ้านะเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะ
อ่า
กลัวว่าเฮ้ยราคามันตกนะไม่ใช่แหละนะคะวันนี้เนาะต้องบอกเลยว่า
ใช่ อ่า
ราคาดีมากถ้าใครอยากทราบราคาก่อนนะ
อ่า
วันนี้เนาะ หักไปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากป้ายแดง
อ่า
อ๋อใครไม่ให้การให้เลยเนาะแต่บอกเลยว่าติดตามราคาในไลฟ์วันนี้นะ
รอติดตามก็คือ
อ่า
เปิดในไลฟ์เลยใช่ไหมอ๋อ
ในไลฟ์ไหมเปิดในไลฟ์กันเลยไหมใครอยากทราบอยากรู้ตามไปดูในไลฟ์กันเลย